สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปสักประมาณ 20 ปีที่แล้วเนี่ย เราคงไม่มีทางเชื่อเลยครับ ว่าใครสักคนหนึ่งที่เกิดมาในตระกูลของผู้นำประเทศตะวันออกกลาง จะได้มาเกี่ยวข้องกับฟุตบอลอังกฤษ จนมันเปลี่ยนสมดุลของพรีเมียร์ลีกไปอย่างสิ้นเชิง ชีคมานซูเกิดและเติบโตในอาบูดาบี เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ครอบครัวของเขาคือศูนย์กลางอำนาจทางการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมของประเทศ คุณพ่อเนี่ยคือผู้ก่อตั้งชาติ พี่น้องก็เป็นผู้นำประเทศ แต่ว่าเส้นทางของชีคมานซูเนี่ยไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้นนะครับ เพราะว่านอกจากบทบาทในรัฐบาลแล้ว ชีคมานซูก็ยังมีความสนใจในเรื่องของการลงทุนระดับโลก ตั้งแต่พลังงาน การบินอวกาศ ไปจนถึงธุรกิจยานยนต์ และสิ่งที่หลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือ ก่อนที่เขาจะได้เข้ามาในธุรกิจฟุตบอล กีฬาที่เขารักมากจริงๆเนี่ยครับ มันก็คือกีฬาแข่งม้า โดยที่เขาได้ทำการพัฒนากีฬาแข่งม้า ให้กลายเป็นอัตลักษณ์ของผู้คนชาวอาหรับ มีการผลักดันจนได้กลายมาเป็นงานระดับนานาชาติ แต่แล้ววันหนึ่งชีคมานซูก็ได้ตัดสินใจก้าวเข้าสู่โลกของฟุตบอล ด้วยการเข้าซื้อทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ในปี 2008 จากทีมกลางตารางที่ไม่เคยถูกนับว่าเป็นทีมยักษ์ใหญ่ กลายมาเป็นทีมที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก สามารถคว้าแชมป์ยุโรป และก็รวมถึงการสร้างอาณาจักรซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปที่เป็นการเชื่อมโยงสโมสรจากหลากหลายทวีปให้มาเข้ารวมด้วยกัน เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการซื้อขายนักเตะ หรือว่าเรื่องของการคว้าแชมป์เท่านั้น แต่มันเป็นเรื่องของการเดินทางที่มันได้เปลี่ยนวิถีฟุตบอลไปตลอดกาล และในวันนี้ครับ ผมจะพาไปไล่เลียงเรื่องราวของชีคมันซูตั้งแต่ชีวิตในวัยเด็ก ครอบครัว การศึกษา เส้นทางการเมืองและธุรกิจ จนถึงวันที่เขาได้ก้าวขึ้นมาเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ ซึ่งก่อนที่เราจะไปรับฟังกันนะครับ ยังไงรบกวนเหมือนเดิมนะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องกันให้ด้วยนะครับผม ชีคมานซูบินซาเยดอัลนายาน เกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 1970 ที่กรุงอาบูดาบี เมืองหลวงของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เขาเป็นลูกชายคนที่ 5 ของชีคซาเยดบินซุลตานอัลนายาน ผู้ก่อตั้งประเทศ และเป็นประธานาธิบดีคนแรกของ UAE ส่วนคุณแม่เนี่ยมีชื่อว่าชีกะฟาติมะบินบุมบารอก ผู้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นแม่แห่งชาติของ UAE เพราะว่าเธอนั้นคือผู้นำทางด้านสิทธิสตรี และก็รวมถึงงานการกุศลในประเทศ ครอบครัวสายนี้ครับเขาก็เลยถูกเรียกรวมกันว่าบานีฟาติมะ ซึ่งก็คือกลุ่มพี่น้องร่วมแม่เดียวกัน และคำว่าพี่น้องร่วมแม่เดียวกันเนี่ยครับ คือในตระกูลอัลนายาน่ะเขาเป็นตระกูลที่ทางคุณพ่อเนี่ยครับมีภรรยาหลายคน ดังนั้นให้นึกภาพตามกันง่ายๆนะครับว่าคนที่เป็นพ่อเนี่ยมีภรรยาหลายคน และภรรยาแต่ละคนเนี่ยครับก็จะมีลูกกันหมด เพียงแต่ว่าลูกๆของสายเนี่ยครับของคุณแม่ชีกะฟาติมาเนี่ยทุกคนเติบโตขึ้นมาได้ดิบได้ดีกันหมด มีตำแหน่งใหญ่ๆกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทั้งการเมือง การทหาร และการทูตมันเลยทำให้ครอบครัวเนี่ยครับถูกเรียกว่าเป็นสายบานีฟาติมะ ซึ่งถือว่ามีอิทธิพลที่สูงที่สุดในยุคปัจจุบัน พี่น้องทุกคนเลยครับไล่มาตั้งแต่ชีคโมฮัมเหม็ดบินซาเยดอัลนายาน ปัจจุบันเป็นประธานาธิบดี และผู้ปกครองสูงสุดของ UAE ต่อมาครับชีคฮัมดานก็เคยเป็นถึงรองนายกรัฐมนตรีของ UAE และในปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้แทนผู้ปกครองในภูมิภาคตะวันตกของอาบูดาบี ชีคฮัสซาเคยเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติ และปัจจุบันก็เป็นถึงรองประธานสภาบริหารอาบูดาบี ชีคตานูนครับปัจจุบันเป็นที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของ UAE ซึ่งก็คือตำแหน่งก่อนหน้านี้ของชีคฮัตซาและเขาก็ยังเป็นคนควบคุมเครือธุรกิจการเงินและการลงทุนขนาดใหญ่อย่างเช่น ADQ และก็รวมถึง First Abu Dhabi Bank และคนสุดท้ายครับชีคอับดุลเลาะห์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและความร่วมมือระหว่างประเทศของ UAE ตั้งแต่ปี 2006 จนถึงในปัจจุบัน ซึ่งถ้าว่ากันตามตรงแล้วอะครับมันก็เหมือนกับเป็นการเอาพี่น้องของตัวเองมาดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญในรัฐบาลทั้งหมดเลยมันจะไม่ใหญ่โตมันก็แปลกแล้วล่ะครับแต่มันก็ถือว่าพี่น้องกลุ่มเนี่ยครับแต่ละคนก็กระจายตัวไปคุมทั้งการเมืองการอาหารความมั่นคงการต่างประเทศแล้วก็การลงทุนหรือพูดให้เข้าใจกันง่ายๆนะครับก็คือพวกเขาเนี่ยมีอำนาจแทบจะทุกมิติของประเทศ UAE เลยนั่นมันก็หมายความว่าชีคมานซูเนี่ยครับเติบโตมาในครอบครัวที่มีทั้งอำนาจทางการเมืองและก็ทรัพยากรทางเศรษฐกิจแบบผูกขาดตั้งแต่วันแรกที่เขาเกิดเป็นตระกูลที่มีอิทธิพลที่สูงที่สุดของประเทศในตอนเด็กๆเขาเรียนที่โรงเรียนมัธยมในกรุงอาบูดาบีโดยที่ข้อมูลเนี่ยครับมันก็ไม่ได้ถูกระบุเอาไว้นะครับว่าเขาเรียนจบมาจากโรงเรียนอะไรแต่ว่าหลังจากมัธยมเนี่ยครับเขาได้ไปเรียนภาษาอังกฤษที่ Santa Barbara City College ซึ่งอยู่ในรัฐแคลิฟอร์เนียประเทศสหรัฐอเมริกาในปี 1989 ก่อนจะกลับมาเรียนจบปริญญาตรีที่ United Arab Emirates University ในปี 1993 ในสาขาความสัมพันธ์และกิจการระหว่างประเทศก่อนที่จะได้เข้าสู่บทบาทการเมืองในช่วงปี 1997 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อของเขาเนี่ยครับเริ่มมีการวางแผนให้ลูกของเขาได้ก้าวขึ้นมารับตำแหน่งสำคัญสำคัญเพื่อทำการเตรียมสืบทอดอำนาจในปี 1997 ชีคมันซูได้ถูกแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าสำนักงานประธานาธิบดีนับว่าเป็นตำแหน่งที่อยู่ใกล้ชิดกับคุณพ่อของเขามากที่สุดแล้วและมันก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้เรียนรู้การบริหารงานราชการระดับสูงการเมืองและก็รวมถึงการทูตไปพร้อมๆกันต่อมาในปี 2004 หลังจากที่ชีคซาเยดคุณพ่อของเขาได้สิ้นพระชนม์มันก็มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจภายในตระกูลชีคมันซูได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีประจำทำเนียบประธานาธิบดีซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีอิทธิพลมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขาต้องทำหน้าที่เป็นตัวเชื่อมระหว่างผู้นำประเทศกับหน่วยงานราชการต่างๆโดยตรงนอกจากนี้ชีคมันซูก็ยังเข้าไปมีบทบาทในคณะกรรมการและสภาหลักของ UAE ด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภาปิโตรเลียมสูงสุดซึ่งกำหนดทิศทางของนโยบายพลังงานของประเทศและไปเป็นประธานบอร์ด Emirates Investment Authority และ Abu Dhabi Fund for Development ที่เป็นคนดูแลเรื่องของการลงทุนทั้งในและก็ต่างประเทศแถมยังมีบทบาทใน International Petroleum Investment Company ที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อเป็นการกระจายความมั่งคั่งจากน้ำมันไปสู่ธุรกิจอื่นๆและต่อมาก็ได้ควบรวมเข้าไปเป็น Mubadala Investment Company ที่ในตอนนี้นั้นได้กลายมาเป็นหนึ่งในกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกด้วยแต่ว่าดีลที่มันทำให้ชื่อของชีคมันซูได้ถูกพูดถึงในโลกตะวันตกเนี่ยมันก็คือการเข้าซื้อหุ้น 9.1% ของบริษัท Daimler AG เจ้าของรถยนต์ Mercedes-Benz ในปี 2009 ผ่านกองทุน Aabar Investments นอกจากนี้ครับในปีเดียวกันยังมีข่าวใหญ่ในเรื่องการลงทุน 280 ล้านดอลลาร์เพื่อเข้าถือหุ้น 32% ของบริษัท Virgin Galactic ของริชาร์ดแบรนสันซึ่งเป็นบริษัทท่องเที่ยวอวกาศในเชิงพาณิชย์นี่ยังไม่ได้นับรวมพอร์ตธุรกิจทางด้านการเงินการธนาคารและก็รวมถึงอสังหาริมทรัพย์ที่กระจายไปอยู่ทั่วยุโรปเอเชียและก็รวมถึงอเมริกาเหนือด้วยนะครับซึ่งในหลายๆ ครั้งเนี่ยครับชื่อของชีคมานซูร์มักจะปรากฏในฐานะผู้สนับสนุนหรือแม้แต่ผู้ผลักดันไม่ใช่ในฐานะของนักลงทุนถึงแม้ว่าเงินทุนที่เขาใช้เนี่ยมันจะเป็นเงินทุนที่มาจากทางรัฐบาลก็ตามและเวลาที่เรานั้นพูดถึงชื่อของชีคมานซูร์เนี่ยครับหลายๆ คนก็อาจจะเพิ่งมาเคยได้ยินชื่อของเขาในช่วงเวลาที่เขาได้เดินเข้าสู่วงการฟุตบอลเป็นครั้งแรกแต่ว่าจริงๆแล้วครับชีคมันซูเขามีชื่อเสียงในวงการกีฬามาก่อนแล้วโดยเฉพาะกีฬาแข่งม้าเพราะว่าเขาเป็นถึงประธานของ Emirates Racing Authority องค์กรที่กำกับดูแลการแข่งม้าใน UAE แถมยังเป็นหนึ่งในคนที่มีการผลักดันให้อาบูดาบีกลายเป็นศูนย์กลางการแข่งม้าระดับโลกโดยเฉพาะการแข่ง Purebred Arabian Horse หรือม้าสายพันธุ์อาหรับขนานแท้ที่ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกล่าสุดครับก็ยังมีรายงานข่าวในปี 2025 ว่าชีคมานซูเขาได้มีการซื้อฟาร์มม้าที่ชื่อว่าอารัสเดอเฟเนเลอบุฟฟาที่อยู่ในแคว้นนอร์มังดีประเทศฝรั่งเศสมาเป็นของตัวเองแล้วด้วยและจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวของเขานั้นหันมาสนใจในกีฬาฟุตบอลมันก็คือทางชีคมานซูเนี่ยเขามองว่าฟุตบอลนั้นคือซอฟต์พาวเวอร์ที่สามารถเข้าถึงคนทั้งโลกได้โดยที่ไม่ต้องออกแรงเพราะแค่คำว่าฟุตบอลเนี่ยครับมันก็สามารถเข้าถึงทุกคนได้อยู่แล้วดังนั้นการเข้ามามีบทบาทในกีฬาฟุตบอลมันก็จะเป็นการส่งเสริมภาพลักษณ์ของตระกูลและก็รวมถึงของประเทศได้เป็นอย่างดีเลยและมันก็คือหนึ่งในจุดเริ่มต้นของความคาดหวังว่า UAE อาจจะมีโอกาสได้จัดการแข่งขันฟุตบอลโลกในอนาคตบ้างก็ได้และหลังจากที่ได้ตัดสินใจเดินหน้าเข้าสู่วงการฟุตบอลกับสโมสรอย่างอัลจาจีราครับชีคมานซูได้มานั่งในตำแหน่งบอร์ดบริหารของสโมสรและก็มีส่วนสำคัญในการยกระดับมาตรฐานของอัลจาจีราให้กลายมาเป็นทีมแนวหน้าของประเทศไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาสนามการดึงโค้ชและก็ผู้เล่นต่างชาติเข้ามาเสริมทีมและก็ยังมีการสร้างระบบทีมเยาวชนให้มีความแข็งแกร่งมากขึ้นด้วยและมันก็ทำให้ทีมอัลจาจีราครับสามารถคว้าแชมป์ UAE Pro League UAE President Cup และก็ยังสามารถผ่านเข้าไปเล่นในรายการ AFC Champions League ได้อยู่อีกหลายครั้งด้วยโดยการที่เขาได้เข้ามาเป็นเจ้าของทีมอัลจาจีราคลับเนี่ยครับมันก็เหมือนกับเป็นบททดสอบที่จะก้าวขึ้นไปเป็นเจ้าของทีมที่ใหญ่กว่าในอนาคตเพราะว่าหลังจากที่ได้เข้ามาเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วอะครับหลายๆอย่างมันมีจุดเริ่มต้นเหมือนกับที่อัลจาจีราคลับแบบเป๊ะๆเลยไม่ว่าจะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานการลงทุนในระบบทีมเยาวชนและก็รวมถึงการบริหารในเชิงธุรกิจในระยะยาวและในวันที่ทักษิณชินวัตรได้บรรลุข้อตกลงขายสโมสรให้กับกลุ่มทุนจากอาบูดาบีที่ชื่อว่าอาบูดาบียูไนเต็ดกรุ๊ปที่นำมาโดยชีคมานซูในตอนนั้นนะครับสถานะของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนกับในทุกวันนี้เลยนะครับทีมจบอันดับกลางตารางของพรีเมียร์ลีกและยังไม่เคยสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เลยด้วยซ้ำแต่ว่าดีลเนี่ยครับมันทำให้โลกฟุตบอลต้องหันมามองพวกเขาทันทีเพราะว่าทุกคนรู้แล้วครับว่าหลังจากเนี่ยแมนเชสเตอร์ซิตี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วพวกเขากำลังจะมีอำนาจเงินมหาศาลแบบที่ประเทศอังกฤษไม่เคยพบเจอมาก่อนและเพียงแค่ไม่กี่วันหลังจากได้เข้ามาเป็นเจ้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้พวกเขาได้มีการปิดดีลใหญ่คว้าตัวโรบินโญ่มาจากเรอัลมาดริด ด้วยค่าตัว 32.5 ล้านปอนด์และถ้าเรามองในเชิงโครงสร้างของสโมสรดีลเนี่ยครับมันไม่ได้เกิดจากชีคมันซูเพียงแค่คนเดียว เพราะว่าเบื้องหลังเนี่ยครับมันยังมีคาลดูนอัลมุบารักคนสนิทของชีคมานซูที่เป็นนักธุรกิจและก็นักการเมืองสายใกล้ชิดราชวงศ์ได้เข้ามารับตำแหน่งประธานสโมสรของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ตั้งแต่แรกเลย ซึ่งมันเป็นการวางระบบตั้งแต่ต้นเลยครับว่าเจ้าของทีมจะไม่เข้าไปยุ่งในทุกๆเรื่อง แต่จะให้ผู้บริหารมืออาชีพเป็นคนจัดการแทน ซึ่งสำหรับคาลดูนอัลมุบารักอะครับเขาเป็นนักธุรกิจระดับสูงของอาบูดาบีที่มีบทบาทในกองทุนการลงทุนใหญ่ๆ อย่างมุมบาดาราอินเวสเมนต์คอมพานีและก็ยังเป็นบอร์ดในหลายองค์กรระดับโลก และการที่เขาได้เข้ามานั่งเป็นประธานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยครับมันจึงเหมือนกับเป็นการยกโครงสร้างการบริหารงานแบบมืออาชีพ เข้ามาปรับใช้ในวงการฟุตบอล โดยหนึ่งในผลงานสำคัญของคาลดูนนั่นก็คือการสร้าง City of Football Group ขึ้นมาในปี 2013 ซึ่งเป็นบริษัทแม่ที่ถือหุ้น และบริหารสโมสรฟุตบอลหลายทีมทั่วโลก โดยแนวคิดของพวกเขาก็คือทำให้สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ใช่เป็นเพียงแค่สโมสรเดียว แต่มันจะต้องเป็นเครือข่ายฟุตบอลระดับโลก ที่แชร์ความรู้ วิธีการฝึกซ้อม โมเดลธุรกิจ และแม้กระทั่งแชร์นักเตะให้กันได้ โดยที่มีเครือข่ายจากสโมสรเรดบูลเป็นต้นแบบ และในปัจจุบันครับ City Football Group มีทีมในเครือมากกว่า 10 สโมสรแล้ว ยกตัวอย่างทีมดังๆหน่อยนะครับ มันก็จะมีอย่างเช่น New York City FC จากประเทศสหรัฐอเมริกา เมลเบิร์นซิตี้ FC จากออสเตรเลีย จิโรนา FC จากประเทศสเปน มุมไบซิตี้ FC จากประเทศอินเดีย ทรัว AC จากประเทศฝรั่งเศส ปาแลโมจากอิตาลี และก็รวมถึงโยโกฮาม่ามารินอสจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแน่นอนครับว่าทีมที่อยู่บนจุดสูงสุดของ City Football Group เนี่ย มันก็ต้องเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้ และการมีเครือข่ายแบบเนี้ครับ มันช่วยให้แมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นได้เปรียบในหลาย ๆ ด้าน ไม่ว่าจะเป็นการดึงดูดนักเตะเยาวชน การสร้างรายได้จากตลาดใหม่ ๆ และการทำแบรนด์ซิตี้ให้ขยายไปได้ทั่วโลก ในแบบที่สโมสรอื่น ๆ ยังไม่สามารถตามทันได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเวลามันผ่านมานานเป็น 10 ปีเลยครับ สโมสรอย่างอาร์เซนอล เชลซี ลิเวอร์พูล แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพิ่งจะได้มาเริ่มทำโปรเจกต์เครือข่ายฟุตบอลแบบที่แมนเชสเตอร์ซิตี้เขาได้ทำมาตั้งแต่ปี 2013 แล้ว และหลังจากที่ชีคมันซูได้เข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้สิ่งที่ตามมาหลังจากนั้นเนี่ยครับ มันก็คือความสำเร็จในสนามที่มันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์ของสโมสร ไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2011 ถึง 2012 2013 ถึง 2014 ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่กลายเป็นยุคทองของทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกแทบจะทุกปี โดยรวมแล้วครับจนถึงในปี 2025 แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์ไปแล้ว 10 สมัย โดยแบ่งเป็นยุคของชีคมันซูเนี่ย 8 สมัย กับอีกของเดิมที่เป็นดิวิชั่น 1 อีก 2 สมัยครับ แถมยังมีการสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ 4 ฤดูกาลติดต่อกันอีกด้วย ความสำเร็จในฟุตบอลถ้วยยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็สามารถทำได้แล้วในฤดูกาล 2022-2023 FA ครับกับลีกครับก็ได้มาอีกเยอะมากเลยครับหลายสมัยเลย เท่านั้นไม่พอยังมีสถิติอื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำได้ 100 คะแนนในฤดูกาล 2017-2018 หรือแม้แต่ในเรื่องของจำนวนการยิงประตูที่พวกเขาสามารถยิงได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกต่อ1ฤดูกาลอีกด้วย ซึ่งทั้งหมดเนี่ยครับมันสะท้อนให้เห็นว่าเงินลงทุนจากชีคมันซูไม่ใช่เป็นเพียงแค่การซื้อนักเตะชื่อดังเข้ามาร่วมทีมแต่มันคือการสร้างโครงสร้างทั้งระบบตั้งแต่การจัดการทีมสตาฟผู้จัดการทีมยาวไปจนถึงการสร้างสภาพแวดล้อมให้ทีมนั้นสามารถพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องในระยะยาวหรือถ้าจะให้พูดแบบง่ายๆนะครับมันก็คือความสำเร็จในสนามของแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอด 15 ปีที่ผ่านมามันคือความสำเร็จโดยตรงเลยของการบริหารที่มีวิสัยทัศน์และก็รวมถึงมีการวางแผนในระยะยาวที่เหมาะสมมากๆของชีคมันซูและก็ทีมผู้บริหารถึงแม้ว่าจะมีคนพูดว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ใช้เงินซื้อความสำเร็จแต่ในความเป็นจริงแล้วอะครับเรื่องทุกเรื่องมันมีมากกว่าหนึ่งมุมมองเสมอถ้าเราจะมองในมุมจิกกัดแซะกระแทกแดกดันเราจะมองแบบนั้นก็ได้ครับแต่ถ้าเรามองในอีกมุมนึงเนี่ยซึ่งก็คือเรื่องราวของการวางแผนการทำธุรกิจสิ่งที่พวกเขาได้ทำเนี่ยครับมันคือโมเดลใหม่ของโลกฟุตบอลเลยการใช้เงินลงทุนในระยะยาวสร้างสโมสรสร้างสนามซ้อมสร้างระบบทีมเยาวชนสร้างเครือข่ายทีมฟุตบอลอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็จะเป็นซิตี้ฟุตบอลกรุ๊ปไปจนถึงการวางกลยุทธ์ทางธุรกิจเพื่อขยายแบรนด์ให้เติบโตไปทั่วโลกแต่ในขณะเดียวกันมันก็นำมาซึ่งเรื่องของคำถามความยุติธรรมความเท่าเทียมและก็ sportswashing ที่มันได้ถูกวิจารณ์ว่าพวกเขานั้นใช้ฟุตบอลเป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ทางการเมืองของรัฐบาลแต่ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็ตามครับสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือการเข้ามาของชีคมานซูมันได้เปลี่ยนสมดุลการแข่งขันในฟุตบอลยุโรปไปตลอดกาลและลองมองดูสิครับในทุกวันเนี่ยสโมสรใหญ่ๆต้องมองหานักลงทุนจากทางตะวันออกกลางหรือแม้แต่ฝั่งของอเมริกากันทั้งนั้นแหละครับซึ่งมันก็คือผลกระทบต่อเนื่องจากโมเดลที่ชีคมานซูและทางอาบูดาบีทำสำเร็จเป็นรายแรกๆนั่นเองดังนั้นมันก็คงไม่ผิดหรอกครับถ้าเราจะบอกว่าชีคมานซูเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนผ่านโลกฟุตบอลให้เข้าสู่ยุคของทุนรัฐดีไม่ดีชอบไม่ชอบเราทำอะไรไม่ได้แล้วครับฟุตบอลในยุคปัจจุบันนี้มันได้เดินหน้ามาใน way นี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและมันก็ไกลเกินกว่าที่จะถอยกลับได้แล้วด้วย